สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง บริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ รับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมด หก อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอขลุง จำนวน ยี่สิบห้า โรงเรียน อำเภอแหลมสิงห์ จำนวน สิบสาม โรงเรียน อำเภอมะขาม จำนวน สิบสอง โรงเรียน อำเภอโป่งน้ำร้อน จำนวน ยี่สิบห้า โรงเรียน อำเภอสอยดาว จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน และอำเภอเขาคิชฌกูฏ จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน นโยบายในการบริหารงานเน้นคุณภาพสี่ดี ได้แก่ นักเรียนดี ครูดี สถานศึกษาดี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งทับสาม ถนนท่าแฉลบ ตำบลตลาด อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ภายใต้การบริหารงานโดยนายสมชายอรุณธัญญา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการจำนวน สาม ท่าน ได้แก่ นายธนพลนาเลา นายนิติศาสตร์พรหมแสงสาย นางลัดดาวันงามขจรกุลกิจ ค่านิยมองค์กร จิตบริการ ประสานใจ โปร่งใส เป็นธรรม
จริงๆแล้วการจัดการเรียนการสอนเป็นงานที่ยากลำบากในสถานการณ์โควิดเช่นนี้ครูจะต้องสร้างนวัตกรรมเพื่อนำเสนอตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชนและถ่ายทอดให้เด็กนักเรียนได้อยากเรียนรู้มีความสุขกับการเรียนการจัดการเรียนการสอนเช่นนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลกับสถานการณ์โควิดอีกต่อไปจะมีองค์ความรู้สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กนักเรียนได้ตลอดเวลาซึ่งแต่ละโรงเรียนอาจจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป ในหลวงรัชกาลที่สิบมีพระปฐมบรมราชโองการให้เราสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร์ตลอดไปดังนั้นเราควรที่จะต้องสานต่อเสริมพลังสร้างสรรค์ให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพื่อสนองพระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่สิบ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษาจะต้องอาศัยความอดทนต่อสู้กับความยากลำบากของความไม่รู้ดังนั้นจึงขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ
Welcome to our school.
นักเรียนเปรียบเสมือนต้นกล้าอนาคตของชาติ เราจึงมุ่งมั่นส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อสังคม ดังวิสัยทัศน์ด้านนักเรียนของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง ที่ว่านักเรียนดี มีความพอเพียง มีคุณธรรม มีความรู้ มีสุขภาพที่ดี มีทักษะชีวิต ในด้านการพัฒนาทักษะวิชาการ นอกจากการเรียนการสอนแบบปกติ เขตพื้นที่การศึกษายังผลักดันการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยในการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งสนับสนุนให้มีการใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น STEM Coding Montessori หรือส่งเสริมให้ครูมีนวัตกรรมการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความหลากหลายในการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะด้านวิชาการอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทักษะความสามารถในด้านต่างๆ นอกเหนือจากด้านวิชาการ ทั้งทักษะความสามารถในด้านการกีฬา ความสามารถพิเศษ ตลอดจนทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตที่สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับตัวนักเรียนได้ในอนาคตก่อนที่ต้นกล้าเหล่านี้จะเป็นต้นไม้ที่เติบโตแข็งแรง เป็นร่มเงาให้กับประเทศชาติได้ในอนาคต วันนี้เราจึงต้องมุ่งมั่นส่งเสริม พัฒนาใส่ใจดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่ดี คุณคิดว่าครูเปรียบเสมือนอะไร เชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินการเปรียบครูเหมือนสิ่งต่างๆ ครูเปรียบเสมือนเรือจ้าง ครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติ แม้เวลาจะผ่านมาหลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าจะเปรียบครูเหมือนดั่งอะไร ครูยังคงทำหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ครูไม่ใช่แค่การสอนหนังสือ แต่เป็นการสร้างคนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ตลอดจนสามารถใช้ชีวิตในสังคม เป็นคนที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง และประเทศชาติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ทุ่มเท มุ่งมั่นในการทำงาน มีจรรยาบรรณต่อตนเอง และต่อสังคม ทำหน้าที่ของตน ตามที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นข้าราชการครู นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งในด้านความรู้ ประสบการณ์ เทคนิควิธีการสอน เพื่อนำมาประยุกต์ใช้และถ่ายทอดความรู้สู่นักเรียน ตามบริบทและความเหมาะสม เมื่อครูมีความรู้และประสบการณ์ที่ดีแล้ว ความรู้ในศาสตร์ย่อมถูกถ่ายทอดมาในรูปแบบศิลปะของการสอน จากการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ มีการนำเอาเทคโนโลยีประกอบการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะความสามารถ เป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้สู่โลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่อย่างทั่วถึง ส่งผลให้ครูมีทัศนคติที่ดี รักศรัทธาในวิชาชีพ มีความรู้ประสบการณ์ และสามารถนำศาสตร์ความรู้มาถ่ายทอดสู่ศาสตร์การสอนได้เต็มศักยภาพตามหลักครูและบุคลากรทางการศึกษาดีในหลักสี่ดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองมีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมมุ่งเน้นให้สถานศึกษาประสานกับทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้มีรูปแบบการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลร่วมพัฒนาโรงเรียนซึ่งอยู่บนพื้นฐานของแนวความคิดของการแบ่งอำนาจหน้าที่และต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแท้จริง มีการบริหารจัดการโดยรับผิดชอบต่อสังคมในด้านต่างๆคือด้านธรรมาภิบาลด้านสิทธิมนุษยชนด้านแรงงานด้านสิ่งแวดล้อมด้านการบริหารจัดการโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์สถานศึกษามีการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์มีการวางแผนกลยุทธ์กำหนดรายละเอียดของตัวบ่งชี้เพื่อวัดผลการดำเนินงานและการตรวจสอบผลการดำเนินงานการให้รางวัลตอบแทนหลังจากที่ได้พิจารณาผลการดำเนินงานแล้วส่งผลให้เกิดภาพความสำเร็จของสถานศึกษาจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายภายใต้การบริหารสถานศึกษาของผู้บริหารมืออาชีพทั้ง หนึ่งร้อยหก โรงเรียนด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง